คุณต้องการจะไปที่ไหน
People must where to go.
คุณมากันกี่คน
How many people came?
นี่ครับ เห็นไหม ตัวนี้มันเป็นหูฟังที่ไม่ธรรมดานะครับ
เกิดขึ้นมาใน
ไม่ใช่เอาไว้แค่เอาไว้ฟังเพลงหรือว่าเอาไว้พูดคุยอย่างเดียว แต่มันเป็นหูฟังที่แปลภาษาได้นะครับ เป็นหูฟังที่แปลภาษาได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ภาษา อย่างเช่นเราใส่ตัวนี้ฝั่งนี้และฝั่งนี้นะครับ สองคนใส่คนละอันนะครับ พูดภาษาไทยออกเป็นภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษออกเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่มีแค่สองภาษานะ มันมีถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ภาษา จีน อังกฤษ ญี่ปุ่นนะครับ เกาหลี ฝรั่งเศส สเปนนะครับ เห็นไหม เยอรมัน รัสเซียมีหมดเลย นี่มาดูด้านล่างนี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ภาษา มีทั้งประเทศนะครับ ประเทศลาว ประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็ประเทศเอ่อเมียนมา เห็นไหม นี่แหละประเทศหลักๆ ประเทศเพื่อนบ้านเรามีหมดเลยนะครับ คือเวลานะครับเราไปเจอเอ่อคนรู้จักหรือว่าใครที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วเราคุยเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ก็แนะนำเลยหูฟังตัวนี้ราคาเพียงแค่สามร้อยกว่านะครับสามร้อยกว่านะครับ ปกติเนี่ยราคาสามร้อยกว่ามันได้หูฟังธรรมดาธรรมดาใช่ไหม แต่นี่มันเป็นหูฟังที่รวมฟังก์ชันมาให้ครบหมดเลย ทั้งฟังเพลงก็ได้นะครับ เปิดบลูทูธฟังเพลงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไว้นะครับ เอาไว้คุยสื่อสารกันอย่างเดียวก็ได้นะครับ แบบว่าคุย telephone กันอะไรเงี้ย หรือว่าคุยโทรศัพท์กันอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่มันมากกว่านั้นคือมันเอาไว้พูดคุยแปลภาษาได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ถ้าสนใจนะ ราคาเพียงแค่สามร้อยกว่า ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ ในตะกร้าผมปักให้แล้วนะครับ